มันไม่ได้อะพอเรายิ่งแต่งหน้ามันยิ่งเห็นชัดไงคะคือตอนนี้แม้แต่จะออกไปเดทกับพ่งกับผู้ตอนนี้ก็คือไม่กล้าแล้วก็คืออายแล้วหน้าเป็นหลุมสิวก็เลยแบบกังวลมาก สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ นิสารัตน์ไทยประสงค์ค่ะ อายุ 30 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่หนึ่งค่ะ แอนเป็นคนที่คือจะบอกว่าเป็นคนที่เป็นค่อนข้างเป็นสิวง่าย ต้องใส่แมสทั้งวันนะคะ สิวแอนอาจจะขึ้นแต่บริเวณที่เดิมๆ พอมันเป็นสิวอักเสบปุ๊บบางทีเราทำงานไม่ได้มีเวลาบางทีแอนก็ชอบบีบเองกดเองบ้าง หรือว่าพอไปฉีดอย่างเงี้ยสิวมันยุบ มันก็กลายเป็นหลุมสิว วันนี้เลือกเป็นการทำโปรแกรม Dermatrix ค่ะ ที่พงศักดิ์คลินิกค่ะ คือแอนเคยศึกษามาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าที่ไหนทำอะไรดีมั่ง แต่ว่าอย่างที่พงศักดิ์คลินิกเนี่ยพอดีว่ามีเพื่อนเคยทำอยู่ และแอนเข้าไปดูพวกรีวิวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้จะบอกว่าคนเขาต้องการความ real ที่พงศักดิ์อะที่แอนเห็นอะส่วนใหญ่การรีวิวอะไรของเขาอะเขาดูไม่ค่อยแต่งรูปเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นความ real ความอะไรมากกว่า ข้อมูลเขาก็บอกชัดเจน อย่างในเรื่องตัวโปรแกรม Dermatrix ที่แอนเข้าไปอ่านมาอย่างเงี้ยว่าเอ้ยมันช่วยในเรื่องของอะไรเขาก็บอกชัดเจนเลยว่าจะช่วยในเรื่องของหลุมสิว สิวกระชับรูขุมขน แล้วตัวเครื่องทุกตัวของเขาอะค่ะ ก็คือผ่านอย.แล้วไม่ว่าจะเป็นอย.ในของไทยเอง หรือระดับพวก FDA เองพูดชื่อไปพงศักดิ์คลินิกใครก็เคยได้ยินใครก็รู้จัก ก็เลยเลือกมาที่นี่ค่ะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะที่จะทำหน้านะคะ ไม่ต้องเป็นโปรแกรมเดียวกับแอนก็ได้ หรือคนที่ไม่ได้มีปัญหาพวกสิวหรือหลุมสิว หรือว่าอยากทำ Thermage Ulthera HIFU อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาที่พงศักดิ์คลินิกได้นะคะ ก็คือจะ add ไลน์เข้ามาถามรายละเอียดโปรโมชั่น หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่นี่เขามีบริการรับรองทุกอย่างค่ะ อยากให้ทุกคนมาใช้บริการกันค่ะเหมือนแอนค่ะ